Welcome back to Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดแห่งอนาคตจากประเทศจีนที่กำลังสร้างความสั่นสือเนในวงการทหารทั่วโลกนั่นก็คือ H20 รุ่นใหม่ล่าสุดปี2025เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบล่องหนที่จีนพัฒนามาเพื่อเปลี่ยนแปลงสมดุลทางอากาศของเอเชียและโลกอย่างแท้จริง H20 หรือชื่อเต็มเส้น H20 เป็นโครงการลับสุดยอดที่ถูกพัฒนาภายใต้ความร่วมมือของบริษัท AVIC และกองทัพปลดแอกประชาชนจีนเป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลที่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธธรรมดาได้ในระยะไกลโดยไม่ถูกตรวจจับจากเรดาร์ของศัตร,รูด้วยดีไซน์ทรงปีกบินที่คล้ายคลึงกับ B2 Spirit ของสหรัฐอเมริกาทำให้เครื่องบินลำนี้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยลำอนาคตและเน้นการล่องหนอย่างสูงสุด เครื่องบิน H ช20มีพิสัยบินที่คาดว่าเกินกว่า8,000กิโลเมตรซึ่งหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียหรือแม้กระทั่งถึงออสเตรเลียได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศตัวเครื่องสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า10ตันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธล่องหนระเบิดนำวิถีหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธพิสัยไกลแบบปิดหัวรบนิวเคลียร์สำหรับประเทศไทยการปรากฏตัวของเช20ในภูมิภาคเอเชียถือเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง พราะนอกจากจะเพิ่มศักยภาพของจีนในเชิงยุทธศาสตร์แล้วยังส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคโดยตรงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามอินโดนีเซียหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ต่างเริ่มจับตาเครื่องบินรุ่นนี้อย่างใกล้ชิดมีรายงานจากผู้เชี่ยวชาญว่า h 20อาจมีเทคโนโลยีล้ำยุคมากมายเช่นระบบป้องกันตนเองอัตโนมัติแบบ AI ไที่สามารถหลบหลีกขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์และเรดาร์ล่องหนแบบ AESA ที่สามารถสอดแนมและกำหนดเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งมาด้วยทำให้ h 20เป็นได้ทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องรบอิเล็กทรอนิกส์ในลำเดียวกันสิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยภาพอย่างเป็นทางการแต่ภาพจำลอง 3D และข้อมูลหลุดจากแหล่งข่าวต่างๆทำให้เราได้เห็นรูปลักษณ์และสมรรถนะคร่าวๆของ h 20กันแล้วตัวเครื่องมีความลื่นไหลโค้งมนไม่มีมุมเหลี่ยมใดๆที่เรดาร์จะจับได้ง่ายบ่งบอกถึงการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับสตีลหรือการล่องหนอย่างแท้จริง ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดของชาติอื่นในปัจจุบันเช่น B-2 Spirit ของอเมริกาหรือที่ u 1 6 0ของรัสเซีย H-20 ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยและลำยุคไม่แพ้กันหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะถ้าเทคโนโลยี AI และระบบเซ็นเซอร์ที่จีนกำลังพัฒนาสามารถใช้งานได้จริงบนเครื่องบินลำนี้สำหรับประเทศไทยแม้เราจะยังไม่มีความจำเป็นต้องมีเครื่องบินระดับ H-20 ในกองทัพแต่การเรียนรู้จากเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ของประเทศอื่น ก็ถือเป็นเรื่องสําคัญเพราะจะช่วยให้ไทยสามารถวางแผนพัฒนาอากาศยานของตนในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นโรลลาดตระเวนเครื่องบินขับไล่หรือแม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศสิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือจีนอาจจะใช้ H20 เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ A2@ Ad หรือ Anti Access a r e a d e n i a l ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินลำนี้อาจถูกใช้เพื่อป้องกันไม่ให้สัตรูเข้าใกล้พื้นที่สำคัญเช่นทะเลจีนใต้หรือเส้นทางเดินเรือในแปซิฟิกตอนตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประเทศไทยเองก็มีผลประโยชน์ด้านการค้าและความมั่นคงเช่นกันในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะได้เห็น H20 ปรากฏตัวในการซ้อมรบขนาดใหญ่หรืออาจมีการจัดแสดงในงานแสดงอาวุธนานาชาติหากเกิดขึ้นจริงนั่นจะเป็นโอกาสดีที่ประเทศไทยจะได้ศึกษาเทคโนโลยีใหม่จากประเทศเพื่อนบ้านและอาจนำมาป็รับใช้กับกองทัพของเราในแบบที่เหมาะสมกับบริบทไทยอีกจุดที่น่าจับตามองคือการตอบสนองของสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรเมื่อเอชยีถูกนาเข้าประจําการอย่างเป็นทางการเราอาจเห็นการแข่งขันด้านเทคโนโลยีอากาศยานที่เข้มข้นยิ่งขึ้นเช่นการเร่งพัฒนา B-21 ี่ i เดไรเดอร์ของอเมริกาหรือการปรับปรุงท u 1 6 0 m อของรัสเซียเพื่อรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคทั้งหมดนี้ทำให้ H20 ไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในสัญ,ญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งสงครามยุคใหม่เป็นตัวแทนขององค์การต่อสู้ที่ไม่ได้ใช้เพียงกำลัง แต่ต้องอาศัยเทคโนโลยีข้อมูลและความชาญฉลาดในการออกแบบยุทธศาสตร์อย่างแท้จริงและในฐานะคนไทยเราควรติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีการทหารอย่างใกล้ชิดไม่ใช่เพราะเราจะเข้าสู่สงครามแต่เพราะเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถส่งผลต่อความมั่นคงความร่วมมือและการวางแผนของประเทศในระยะยาวหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทยวอลล์แมชชีนส์ของเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหาร เครื่องบินรบและระบบอาวุธจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ